สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการ เกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับน่าสนใจนะสอบถามเข้ามาว่าแอดมินครับ วิธีการซื้อขายนักเตะนะทำอย่างไรนะครับซื้อคงไม่มีปัญหาเนาะซื้อคงเรามีโทเค็นเราก็ซื้อได้แต่การขายเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาหน่อยนึงเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะฮะที่ติดตามแอดมินเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับทำให้แอดมินมีเรื่องมาเล่ากับเพื่อนๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เอาละครับเราไปดูวิธีการที่เราจะซื้อขายนักเตะนะสมมุติว่าเรามีนักเตะที่ไม่ได้ใช้นะฮะอยู่ในทีม นะครับ นักเตะที่ไม่ได้ใช้ก็ต้องมุ่งพุ่งเป้าไปที่ตัวสำรองครับตัวสำรองที่มีดาวเยอะๆหน่อยนะเยอะที่สุดก็จะเป็น คนนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวแอดมินขอจัดเมื่อกี้มันติด เขาเรียกว่าอะไร เจ็บเนี่ยโอเค จะมีอยู่ประมาณ3คนนะฮะ3คนที่มีประมาณ4ดาว ประมาณ4ดาว ซึ่ง เราไม่ค่อยได้ใช้ครับมีอายุ18ปีนะ แล้วก็30ปี18ปี2คน30ปี1คนนะครับคนที่อายุ18ปีเนี่ยราคาจะดีกว่าเพราะว่า ยังเด็กกว่าแล้วก็ขายได้ ใช้งานได้เยอะนะครับสัญญาของเขาเนี่ยก็จะไปอยู่ที่51ล้านนะครับถ้าขายเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอายุ30เนี่ยอายุ30ปีเนี่ยอย่างคนเนี้ยนะครับสัญญาของเขา ก็จะอยู่ที่ราคาตลาดจะอยู่ที่ประมาณ นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าแอดมินขายโดยการประมูลนะครับก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ แต่คนนี้อายุ30ปีแต่สัญญานะครับอยู่ที่51โอ้ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดี นะฮะสัญญาอยู่ที่51เอ๊ะทำไมมันเท่ากันหมดเลยอะงง ไม่ใช่แล้วแบบนี้ ไม่ใช่ แบบนี้น่าจะไม่ใช่ละ1ดาวสัญญาโอ้ย แบบนี้ขายก็ได้เยอะสิฮะแบบเนี้ย ขนาด1ดาวยังขายได้ตั้ง40 50โอ้โห ไม่ใช่แล้วครับแบบนี้น่าจะผิดจุดละ เดี๋ยวแอดมินขอรีเซ็ตใหม่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง น่าจะผิดจุดละแบบนี้นะครับไม่น่าใช่อะ คือคนดาวน้อยกว่าอายุ นะครับมันน่าจะมีผลแต่ว่านี่บอกไม่มีผลนะครับ แอดมินขอ รีเซ็ตใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับไปเข้าเกมใหม่ เข้าไปที่เดิมนะครับ <coughs> แอดมินมี 2 ทีมนะครับ ทีมสอกิดิบ FC ครับ ทีมชุดใหญ่กับสอกิดิบ Academy ทีมชุดเล็กนะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ตัวนักเตะใหม่นะครับ สัญญา 51 อันนี้สัญญา 50 เหลืออีก 2 ปี สัญญา 49 เหลืออีก 2 ปีเหมือนกันไม่น่าใช่ครับแบบนี้ งงแล้วครับแบบนี้ น่าจะผิดเพี้ยนอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขนาด 8 ดาวขายได้ 52 ไม่ไหวครับแบบนี้ อ่ะโอเค สมมุติว่าเราจะขายครับ เราจะขาย นักเตะมันมี อยู่ 2 ช่องเนาะ อันนี้นะครับ ถ้ากดขายเลยนะครับ ตัวนี้มันน่าจะเพี้ยนแหละนะครับ น่าจะมีบั๊กนะครับ ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่ตัวนี้ ตัวที่เป็นราคาตลาดกับราคาประมูลเนี่ย จริงๆนักเตะแต่ละคนมันต้องแตกต่างกันครับ สมมุติว่า 1 ดาวเนาะ มันไม่น่าจะราคาเท่ากัน เนี่ยเห็นไหมฮะ 1 ดาว 227 ล้านกับ 49.8 แต่ 8 ดาวนะครับ ราคาเท่ากันเลย ผมว่าไม่ใช่ละนะครับ มันอาจจะมีบั๊กมีปัญหานะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เราไปที่การซื้อขายนักเตะกันดีกว่านะครับ ดูที่แมวมองก่อนเลยนะครับ อันนี้การซื้อเนาะนะฮะ การซื้อเราดูที่แมวมองก่อนเลยนะครับ 7 ดาวนะครับ จะราคา 89 นะครับ 89 โทเค็นนะครับ แต่ถ้าเป็น 6 ดาวก็จะอยู่ประมาณ 49 โทเค็นนะครับ ต่อรองนี่จะช่วงท้ายไม่พูดถึงต่อรอง ถ้าเป็น ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยหามานะครับ ก็จะมีแตกต่างกัน 3 ดาวจะราคา 2 โทเค็นนะครับ 4 ดาวก็ประมาณ 5 โทเค็นแล้วก็ 5 ดาวประมาณ 9 โทเค็นอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ตัวที่เป็น ผู้ช่วยหามาเนี่ยมันจะถูกกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องจ่ายตรงเหรียญนะครับ ไม่ต้องจ่ายตรงกล่องสีเนี่ยครับกล่องเหรียญ นะครับ กล่องเงินเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องจ่าย เนี่ยครับไม่ต้องจ่ายกล่องเงิน จะเป็นแค่จ่ายแค่โทเค็นเท่านั้นนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจตรงที่ผู้ช่วยหามานะครับ เราก็สามารถซื้อได้เลยครับจากผู้ช่วยหามานะครับ ชอบตัวไหนเราขาดตำแหน่งไหน สมมุติว่า AML นะไปดูกลับไปดู AML ของแอดมินก่อนว่า AML ของแอดมินเป็นไงนี่ AML ของแอดมินมีอยู่นะครับ นะมีใช้อยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวประมูลนะครับ ตัวประมูลที่เพื่อนๆอาจจะเห็นบ่อยอันนี้ซื้อได้นะครับ เราประมูลแข่งกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับโอ้ราคา นะครับ ก็ต้องดูราคาด้วยนะครับ ตอนนี้พุ่งไป 19 แล้วนะครับ ว่าคุ้มค่ากับโทเค็นที่จ่ายไปหรือไม่นะครับ ส่วนทีนี้ พอเราซื้อแล้วทีนี้เราจะขายครับ เราจะขายเราก็ไปที่ทีมนะครับ สมมุติเราจะขายนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ตัวของ ผู้เล่นนะครับก็สามารถที่จะกดขายตรงนี้ประมูลขายได้เลยนะครับ ตรงนี้ จะอยู่ที่ประมาณ แอดมินเห็นแล้วนะครับแอดมินเห็นแล้วนะครับตัวที่แตกต่างกันคือตัวนี้ครับ ราคาขายโดยประมูลนะครับ เนี่ยครับ เราจะกด เพิ่มตรงนี้เอานะครับจากอยากขายเท่าไหร่เพิ่มเอานะครับต่ำสุด70สูงสุด116นะครับแล้วก็นักเตะ ที่อยู่ใน เนี่ยครับ27ปีขายโดยประมูลนะครับ ดูครับโอ้โห ราคานะครับมันน่าจะมีบั๊กอะครับมันน่าจะมีบั๊กแล้วแบบเนี้ยมันแตกต่างกัน มันต้องแตกต่างกันดีครับ ราคา8ดาวเนี่ยขายโดยประมูล เนี่ย นะครับ มันจะต้องสูงกว่านี้นะครับนะ อันนี้ขายเลยเท่ากันเลยไม่ได้แล้วครับแบบเนี้ยนะครับเราก็มากดขายตรงนี้อ่ะประเด็นนี้ไม่ต้องไปสนใจมันอ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆจะขายนะครับตัวของเพื่อนๆอาจจะไม่เป็นเหมือนของแอดมินเนาะ แล้วก็เพื่อนก็เพิ่มลดตรงนี้ราคาต่ำสุดที่จะขายประมูลคือตัวเท่านี้นะครับแต่ถ้าเราอยากขายเพิ่มขึ้นเราก็กดบวกไปนะครับแล้วก็กดโอเคไปนะครับตัวนักเตะก็จะไปอยู่ในการประมูลนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะยกเลิกเราก็สามารถยกเลิกได้นะครับสัญลักษณ์ของตัวนักเตะจะมีตัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ ขายโดยประมูลเนี่ยครับเห็นไหมครับมีรูปค้อนเห็นไหมครับเนี่ยคนนี้มีรูปค้อนนะครับนี่กำลังมีรูปค้อนอยู่ท้ายชื่อเห็นไหมครับประมูลใครสนใจก็มาประมูลเอานะครับ นะ ถ้าสมมุติเราอยากขายหลายๆตัวก็ได้ครับขายโดยประมูลนะขายโดยประมูล15ล้านนะใครอยากซื้อก็มาซื้อนะครับ เนี่ย115ล้านนะขายโดยประมูล นะครับ นี่ ครับ ได้เลยนะครับ <coughs> โอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการยกเลิกเราก็ยกเลิกได้ครับยกเลิกนะยกเลิกได้ยกเลิกการไม่ขายแล้วเปลี่ยนใจไม่ขายครับก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้ นะครับกดที่สัญญานะครับกดยกเลิกนะครับ จะขายก็กดที่สัญญาเหมือนกันแล้วก็ขายโดยประมูลหรือขายเลยก็ได้ครับขายเลยก็มีให้เลือกนะครับแต่จะได้แค่ราคาเนี้ยครับ 51.2 ล้านนะครับ นะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับการขาย นะหรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการซื้อขายผ่านเพื่อนนะครับเพื่อนๆที่ อยู่ในเลเวลใกล้ๆเราก็จะมีนักเตะที่เขาไม่ได้ใช้นะครับเราไปกดดูนะครับนักเตะตัวสำรองที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยครับราคา นะ ข้อเสนอนะแต่ว่าต้องไปยื่นซื้อตอนโน่นแล้วครับใกล้จะหมดฤดูกาลนะครับอาทิตย์สุดท้ายก่อนหมดฤดูกาลนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่แอดมาด้วยนะครับคุณ สตีฟนะฮะคุณสตีฟอ่ะรับคุณสตีฟก่อนนะครับ นะขอบคุณมากนะครับคุณแมวส้มนะฮะแมวส้มนะมิวซ่านะครับนี่เพิ่งเล่นเหมือนกัน รับแอดแล้วนะครับอันนี้คุณเพชรนะ เป็ดแดงอ่ะคุณเป็ดแดงฮะเป็ดแดง ยินดีกับแฟนแมนยูด้วยนะครับ ที่คว้า FA คัพสำเร็จนะครับ พลิกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับ แหมแบบ เหนือปากกาเซียนเลยครับหักปากกาเซียนเลยครับ ใครๆก็คิดว่าเป็นรองครับ ผมเชียร์แมนซิตี้นะครับ แต่โอ้โหนะครับ เสียใจครับแมนซิตี้ไม่ได้ดับเบิลแชมป์เลยปีนี้นะครับอ่ะโอเคก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการซื้อขายนักเตะนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้แอดมินนะฮะแชร์เกี่ยวกับ ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ สงสัยประการไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นะครับแอดมินก็จะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆ อาจจะติดขัดนะครับสำหรับคนที่อยากให้แอดมินเป็นพี่เลี้ยงก็สามารถทักมาได้ครับ เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้นะครับ ก็จะได้ เป็นพี่เลี้ยงให้ได้นะครับสำหรับคนไหน อันนี้ก็ จะ ประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่ชมคลิปมาจนจบนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ